And a former Olympic champion makes the presentation.
And your winner from Thailand, Ratchanok Intanon.
For
Once again, your champion and your runner-up.
Ratchanok Intanon.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับนิวข่าวดึกสุดสัปดาห์ค่ะวันนี้พาคุณผู้ชมมานอกสถานที่อีกแล้วนะคะมาพบกับนักแบดมินตันหญิงเดี่ยวมือหนึ่งของไทยและของโลกด้วยและยังเป็นนักแบดมินตันหญิงเดี่ยวคนแรกของโลกด้วยนะคะที่สามารถจะทำแชมป์ในสามรายการซูเปอร์ซีรีส์เพียงในสามสัปดาห์เท่านั้นค่ะเรากำลังพูดถึงเธอคนนี้นะคะน้องเมย์รัชนกอินทนนท์ค่ะและตอนนี้น้องเมย์มาอยู่กับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะน้องเมย์
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะน้องเมย์บอกว่ายุ่งเหยิงเหลือเกินเพราะว่ามีคิวสัมภาษณ์ตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวนะคะน้องเมย์จะต้องไปอีกกี่รายการก่อนที่จะถึงโอลิมปิกคะตอนนี้
อืม ค่ะ อีกสามรายการค่ะเท่าที่นับมาก็จะเป็นการแข่งขันโทมัสอูเบอร์คัพ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต่อด้วยอินโดนีเซียโอเพนแล้วก็จะมีออสเตรเลียโอเพนค่ะ
ค่ะและจะเจอคู่ปรับคนเดิมๆอยู่หรือเปล่าคะ
ก็เจอกันอยู่แล้วค่ะเพราะมันแข่งในระดับโลกใช่ไหมคะมันก็จะต้องเจอก็วนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คิดว่าในกีฬาโอลิมปิกก็คงจะต้องเจอกันอีกค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะโอลิมปิกนี่เราต้องเตรียมตัวหนักกว่าสามรายการที่จะต้องเจออีกไหมคะหรือว่ามันเตรียมตัวพร้อมอยู่แล้ว
คือตอนนี้เราก็ต้องเตรียมตัวให้มันแบบพอถึงช่วงที่เราจะต้องเก็บตัวจริงๆเราต้องฝึกซ้อมได้อย่างเต็มที่แล้วแล้วก็
ค่ะ อืม
ตอนนี้คือเราก็พยายามฝึกซ้อมแล้วก็ทำพยายามทำสภาพร่างกายของเราให้ดีขึ้นค่ะ
ค่ะการฝึกซ้อมเตรียมตัวโอลิมปิกซึ่งจะเกิดขึ้นในวันสิงหาใช่ไหมคะสิงหาคมไปที่ริโอเดจาเนโรนั่นน่ะ
ค่ะ
น้องเมย์ต้องไปเตรียมตัวกับสภาพอากาศอะไรยังไงบ้างก่อนล่วงหน้าไหม
ค่ะมันต้องมีการที่จะต้องเดินทางไปก่อนอยู่แล้วค่ะก่อนการแข่งขันสักประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์เพราะว่ามันเราต้องปรับเวลาให้ได้เพราะว่ามันห่างกันแบบน่าจะหลายชั่วโมงอยู่อะค่ะแล้วอีกอย่างด้วยแรงกดอากาศ
ค่ะค่ะ อืม อืม ค่ะ
ของแต่ละประเทศมันก็จะไม่เหมือนกันแล้วเราเองเราก็ต้องไปปรับสภาพแล้วและก็ต้องเอ่อฝึกซ้อมแล้วก็ศึกษาในเรื่องสนามการแข่งขันอะไรอย่างนี้อีกค่ะ
อืม อืมค่ะก็เตรียมตัวค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
หลังจากนี้ก็ยังซ้อมหนักเหมือนเดิม
ค่ะก็ซ้อม
ตารางการซ้อมน้องเมย์เป็นยังไงบ้างตอนนี้
ตารางการฝึกซ้อมคือก็วันจันทร์หยุดใช่ไหมคะแล้วก็อังคารถึงอาทิตย์
ค่ะ อืม
อังคารถึงอาทิตย์ก็จะเป็นเจ็ดถึงเก้าเที่ยงถึงบ่ายสามแล้วก็หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มค่ะ
โอ้โหแบบเช้ากลางวันเย็นเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วเขาต้องบังคับไหมว่าต้องเมย์ต้องนอนเท่านี้แล้วตื่นเท่านี้อะไรเงี้ยมันบังคับอยู่แล้วในในตัวของใช่ไหม
ตอนตอนเด็กๆเป็นค่ะตอนเด็กต้องบังคับว่าแบบซ้อมเสร็จต้องนอนนะอะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้โตขึ้นก็ผู้ใหญ่เขาจะแบบว่า
ค่ะ เออเออ
เอ่อรู้หน้าที่ตัวเองนะเขาจะไม่พูดว่าต้องนอนแต่เขาจะบอกรู้หน้าที่ตัวเองนะแล้วเราก็เราและเราเองเราก็รู้
อืมอืม
ว่าเราควรนอนประมาณไหนให้เราได้สามารถฝึกซ้อมได้อย่างต่อเนื่อง
อืม อือหือ
และบางทีนอนมากเกินไปก็ไม่ดีทำให้แบบเราซึม
ก็ไม่ดี อืม
เราซึมแบบก่อนจะมาซ้อมก็รู้สึกงัวเงียอะไรเงี้ยค่ะแล้วกลางคืนบางทีก็นอนไม่หลับก็มีค่ะ
อืมอืม
แต่บางทีถ้าแบบ ถ้ามันเหนื่อยก็แล้วแต่ค่ะคือหนูก็เต็มที่เต็มที่ชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมง
แล้วแต่สภาพร่างกาย อืมก็แล้วแต่สภาพร่างกายของเรา
ค่ะแต่ไม่ใช่ว่าแบบว่างว่างสี่ชั่วโมงนอนทีสามชั่วโมงครึ่งอย่างเงี้ยมันไม่ไหวค่ะค่ะ
ก็ไม่ใช่เหมือนกันอืมค่ะอ่ะเราไปพูดถึงกีฬาเพราะเราคิดถึงว่าตอนนี้เป็นนางสาวรัชนกกันบ้างในชีวิตส่วนตัวต่างๆนานานะคะผิวพรรณสดชื่นเปล่งปลั่งนอกจากการออกกำลังกายน้องเมย์ดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ค่ะหนูก็พยายามดูแลตัวเอง ในเรื่อง
ผิวพรรณอ่าหาครีมบำรุงใช่ไหม
<laughs> ผิวพรรณนะก็ ก็มีทาทาโลชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นปกติเพื่อแบบไม่ให้ผิวเสียใช่ไหมคะแล้วก็
อืม อือหือ
ส่วนเรื่องโฟมล้างหน้าจริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากเพราะว่าแบบบางทีใช้แล้วตัวเองก็คันเองอะไรก็เลยไม่ค่อยกล้าใช้ค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็พยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะผิวพรรณนี่ได้ผลได้เปรียบที่ว่าออกกำลังกายอยู่แล้วแล้วก็เป็นกีฬาในร่มอยู่แล้วการดูแลร่างกายก็อาจจะไม่มากไม่มากนั้นไม่มากนักแต่ว่าเรื่องของอาหารล่ะ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่านักกีฬาเนี่ยก็ต้องมีการดูแลเรื่องของการอาหารที่ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันน้องเมย์ปกติถ้าถ้าเป็นอาหารที่ต้องควบคุมเนี่ยเราทานอะไรบ้าง
ถ้าอาหารที่ต้องควบคุมอะคะแบบไม่ให้อ้วนเหรอคะ
อืม อ่า
อืมต้องเน้นผักอะค่ะเน้นผักเยอะแต่ว่าหนูคิดว่าหนู
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าแบบ ห้ามอ้วนห้ามอะไรอย่างเงี้ยคือคิดว่าถ้าเราซ้อมถึงเรา
อ่าอ่าฮะ
สามารถ burn ได้ได้อยู่แล้วแล้วก็ตัวหนูเองคือกีฬามันก็กีฬาในร่มแต่ว่าเวลาซ้อมเหงื่อก็ออกเยอะอยู่แล้วค่ะก็คือต้องกินให้ถึง
ค่ะ อืมอืม อืม
เพื่อไม่ให้เกิดอาการตะคริวหรือมีอาการบาดเจ็บถ้าสมมุติเราแบบเป็นตะคริวจะทำให้แบบส่วนอื่นมันจะดึงไปใช้แล้วก็จะทำให้มีอาการบาดเจ็บดังนั้นเราต้องกินให้ถึงแล้วก็
อืม ค่ะ
ถ้ามันเหนื่อยแล้วก็ต้องแบบเสริมเกลือแร่เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะอาหารโปรดเลยที่แบบว่าอ่ะตอนนี้ฉันไม่ได้คิดถึงอะไรละอยากกินมากอาหารที่แบบอืมถ้าถ้ามีเวลาแล้วอยากกินนี่คืออะไร
ค่ะอาหารที่อยากกินนะคะก็จะเป็นส้มตำอยู่แล้วค่ะอาหารที่เราชอบค่ะ
แน่นอนนะคะ รสไหนคะปูปูไทยไทยใส่ปูปูปลาร้า
ก็ปูปลาร้าค่ะแต่ไม่กินเนื้อก็คือกินน้ำได้อย่างเดียวแล้วก็ คือไม่เผ็ดมากค่ะ
โอ้โหรสเดียวกับพี่เลยพี่ก็ชอบปูปลาร้ามากเหมือนกันนะคะ
อืมค่ะ
อ่ะแล้วทำอาหารเป็นแม้ตัวเองเนี่ย
ทำง่ายๆค่ะไข่เจียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอย่างอื่นทำไม่เป็น
<laughs> ง่ายมากเลย <laughs> เพราะว่าเวลาก็ไม่ค่อยจะมีเวลาทำกับข้าวอยู่แล้วนะคะพูดถึงแล้วเนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะ
นอกจากการเป็นนักกีฬาเวลาว่างจริงๆน้องเมย์ทำอะไร
เวลาว่างจริงๆอะค่ะก็จะเป็น แบบถ้าว่างจริงๆก็จะดูหนังอย่างเช่นเป็น
อืม อื ม
เอ่อ ซีรีส์ซีรีส์เกาหลี
ซีรีส์เกาหลีอือหือ
หรือว่าจะเป็นละครไทยก็มีบ้างค่ะก็คือพยายาม
อืม
หาอะไรให้ตัวเองทำแต่ว่าก็ถ้ามีเวลาก็ไม่ค่อยอยากไปไหนมากเท่าไหร่ก็คืออยากจะพักอยากหยุดร่างกายของตัวเองแบบไม่ให้ใช้งานมากเกินไปค่ะ
อือหือ อยากจะแบบพัก อืม แต่ช่วงนี้ก็คงจะแชทเชิดอะไรบ่อยมากขึ้นนะนะออนไลน์มากขึ้นนะคะเพราะมีทั้งอะไรอ่ะมีทั้ง
<laughs> ค่ะ
แฟนคลับ
ค่ะ
มีทั้งผู้ที่อาจจะเรียกว่าแฟนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยต้องให้เวลากับเหล่านี้มากๆเลยนะคะเอาละถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าน้องเมย์สมมตินะอันนี้สมมติสมมติน้องเมย์ได้เข้าวงการบันเทิงน้องเมย์อยากเล่นละครกับพระเอกละครคนไหนของไทย
<laughs>
บอกเลย
ไม่บอกได้ไหมล่ะ
ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ต้องบอกอยากเล่นกับใคร
หนูอะค่ะหนูอยากเล่นกับ
ค่ะ <laughs> อุ้ยไม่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 
ตอนนี้ชอบพี่พี่พุทธอะค่ะ
อ๋อค่ะพี่พุทธที่เป็นแฟนพี่จุ๋ยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออชอบเขาติดตามละครของเขามาใช่ไหมคะ
ไม่ค่อยได้ติดตามค่ะหนูไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่าคือแบบได้ติดตามทางไอจีแล้วก็เห็นพี่เขาแบบมี
เอ๊ะ อื ม
photobook อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบไปถ่ายที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบ
อืมอืม
มันก็สวยดีแล้วก็ดูแบบ
อืมอืม
พี่เขาเป็นไอดอลที่แบบในการทำงานค่ะ
จริงๆแล้วอยากเข้าวงการบันเทิงบ้างไหม
ไม่ได้ซีเรียสค่ะคือหนูคิดว่าถ้าหนูทำหน้าที่ของหนูได้สมบูรณ์แบบหรือสำเร็จแล้วแล้วก็เราต้องดูในอนาคตกันอีกทีแต่ว่าตอนนี้หนูไม่ได้
อืม
สนใจว่าตัวเองจะต้องผันไปในทางเอ่อในวงการบันบันเทิงค่ะคือตอนนี้เรามีเป้าหมายในการที่เราจะทำความสุขให้กับคนไทยในการคว้าเหรียญในกีฬาโอลิมปิกค่ะ
บันเทิง อืม ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดได้เข้าในการบันเทิงอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับธุรกิจบันเทิง
อันนี้ยังไม่ได้คิด
เล่นละครเลยหรือเปล่าเป็นผู้จัดละครหรือเปล่า
คิดว่ามันยากอะค่ะว่าบางที
หรือทำรายการกีฬา
บางทีมันฝืนใจตัวเอง <laughs> แบบบท
<laughs>
บทเหรอคะบท
บทใช่
บางทีมันไม่ใช่ character เราอะค่ะคือมันต้องใช้เวลาในการฝึกซ้อมอยู่แล้วแต่ว่า
อืม
อันอันนี้ยังไม่ได้คิด
ยังไม่ได้คิดใช่ไหมคะแล้วพอเห็นพวกพี่ๆเป็นนักข่าวมาสัมภาษณ์นี่อยากเป็นนักข่าวกีฬาบ้างไหม
ค่ะ ก็คิดว่ามันน่าจะง่ายกว่าการแบบ
ฝึกซ้อม
มันไม่รู้อะค่ะคือมันทุกอย่างมันต้องลองอะค่ะทุกอย่างมันต้องลองแล้วก็ต้องฝึกซ้อมแล้วถ้าอันไหนเราโอเค
อืมอืม
สิ่งนั้นมันก็จะส่งผลมาดีอยู่แล้วค่ะ
ค่ะเห็นน้องเมย์แต่งตัวสไตล์กีฬาตลอดเวลาถ้าเป็น character ตัวเองแต่งตัวแบบตัวเองจะเป็นคนแต่งตัวแบบไหนคะ
ก็จะแต่งง่ายๆค่ะก็จะเป็นพวกกางเกงยีนขายาวแล้วก็เสื้อยืดธรรมดาหรือจะเป็นกางเกงยีนขาสั้นแล้วก็เสื้อแขนกุดบ้างอะไรนิดนิดๆหน่อยๆค่ะไม่แบบไม่ได้แต่งแบบหญิงจ๋าอะไรมากค่ะถึงถ้าแบบงานจำเป็นจริงๆอะค่ะ
อืม ง่ายๆเคยแต่ง อืม
คือหรือว่าเขาเนี่ยต้องอย่างนี้นะถึงจะใส่ค่ะ
อืม สมมุติมีคนมาติดต่อขึ้นปกนิตยสารแบบแนวแบบแต่งแบบเซ็กซี่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยจะยอมไหม
อันนี้ต้องดูต้องขึ้นอยู่กับผู้จัดการด้วยค่ะเพราะบางทีเราไม่ใช่เชิงแบบ
อ๋อ
ขนาดนั้นนะคะคือหนูเองหนูก็ต้องแบบคือเราแบบลุคกีฬาคือทุกคนเขาจะจำในลุคนั้นมากกว่าค่ะ
อืม อืมค่ะค่ะ เอาพูดถึงนอกจากเรื่องกีฬาแล้วเป็นเรื่องของการเขียนบ้างน้องเมย์มีหนังสือที่ตอนนี้ออกแล้วด้วยนะคะหนังสือชื่อ
ค่ะ หนังสือชื่อหยอดฝันไว้ที่ปลายคอร์ดค่ะ
อ่ะเราหยิบมาดูได้เลยนะคะค่ะนี่ นี่คือน้องเมย์เรียกว่าเป็นการถ่ายทอดจากชีวิตน้องเมย์จริงๆเลยนะคะในในเล่มนี้มีอะไรบ้าง
ค่ะ ในเล่มนี้อะค่ะก็จะมีเรื่องราวของหนูอะค่ะที่ใครหลายๆคนที่ยังไม่เคยรู้แล้วก็ ไม่ว่าแบบ ประสบการณ์ด้วยแล้วก็
อืม
อะไรที่เขายังหมายถึงว่าคนบางคนบางคนยังไม่ได้รู้ว่าเราเป็นคนยังไงแล้วก็ เราผ่านอะไรมาบ้างกว่าจะประสบความสำเร็จอะค่ะก็จะมีอยู่ในนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ก็คือถ่ายทอดความรู้สึกความในใจทั้งท้อแท้ก็มีในช่วงที่มีความสุขมีความภาคภูมิใจ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะคว้าชัยชนะก็มีเหมือนกันครบในเล่มนี้นะคะนี่ใช้เวลาเท่าไหร่คะในการทำงานหนังสือเล่มนี้
ใช่ค่ะ ก็ใช้เวลาเอ่อพอสมควรนะคะเพราะว่าตัวหนูเองหนูก็
อืม
เอ่อ ก็ต้องเดินทางแข่งขันแล้วคือพี่พี่พี่ที่มาสัมภาษณ์ค่ะเขาก็ไม่ค่อยอยากจะรบกวนเรามากแต่ว่าพี่เขาก็พยายามคุยกันแล้วก็พยายามปรึกษาเราแล้วตัวหนูเองหนูก็อยากจะให้หนังสือของหนู
ค่ะ อือฮึ ดีที่สุด
มันดีที่สุดเพราะว่ามันเป็นหนังสือเล่มแรกของหนูด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ออกมาแล้วได้อ่านก่อนที่จะวางแผงใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะก็ชื่อหยอดฝันไว้ที่ปลายคอร์ดนะคะก็คุณผู้ชมคะนี่คือหนังสือที่อยากคุณผู้ชมได้สัมผัสกับตัวตนน้องเมย์เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องเมย์ก็ไม่ได้มีเวลาที่จะเจอเจอกับเราเราไว้นักเพราะน้องเมย์ต้องเดินทางไปแข่งขันหลายต่อหลายที่แต่หนังสือตัวเนี้ยจะเป็นตัวแทนของน้องเมย์ได้นะคะในการที่จะถ่ายทอดความรู้สึกแล้วก็เรื่องราวต่างๆของน้องเมย์ตั้งแต่ต้นมาจนถึงปัจจุบันด้วยเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาติดตามกันต่อนะคะเรื่องของการเรียนน้องเมย์นะคะตอนนี้เรียนอยู่แต่ว่าเวลาเรียนแบ่งยังไงแล้วก็บรรดาแฟนคลับยังไงหรือเรื่องราวความรักอะไรยังไงเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะคะกับน้องเมย์รัชนกค่ะ
ค่ะ
จากที่ปีใหม่มาเนี่ยนะคะน้องเมย์รู้สึกโตขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เป็นผู้ใหญ่ขึ้นคำพูดคำจาอะไรก็จะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีเหตุผล
อืม
มากกว่าช่วงก่อนช่วงก่อนก็จะมีงองแงบ้างเนี่ยค่ะตั้งแต่หลังชิงแชมป์โลกมาก็มีงองแงบ้างมีขี้เกียจบ้าง
อืม อืม
<laughs> มีมีอะไรอะ ข้อต่อรองบ้างแต่ว่าตอนนี้ไม่มีละรู้สึกว่าความมุ่งมั่นของน้องเมย์เนี่ยมาตั้งแต่ประมาณเอ่อเดือนตุลาปีที่แล้วก็มีความมุ่งมั่นถือว่าเขาเหมือนเขาตั้งเป้าของเขาไว้อะค่ะว่า
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ในโอลิมปิกปีนี้เขาตั้งใจจะทำผลงานให้ดีแต่เราก็หวังว่า
อืม
ความตั้งใจของเขาเนี่ยค่ะ ไม่อยากให้เขากดดัน
อ๋อค่ะใช่ถ้าเป็น
ตั้งบางทีบางครั้งตั้งใจมากๆอ่ะมันก็อาจจะกลายเป็นกดดันได้ก็อยากบอกให้เขาว่าแค่เราทำให้เต็มที่ก็พอแล้ว
ใช่ ใช่
สบายๆคุณแม่ก็บอกอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
แต่ก็ภูมิใจกับน้องเมย์นะคะเพราะว่าพอเขามีเป้าหมาย
ค่ะ
เขาก็ตั้งใจคุณแม่เห็นคือเห็นตั้งแต่ ช่วงซ้อมนะ
ค่ะ
แม่จะเห็นเอ่อเขาเนี่ยเหนื่อย
อืม
แต่ก็ยิ้ม
อืม
แล้วก็สนุกเวลาซ้อมเนี่ยโหเห็นน้องเหนื่อยมากแต่ก็ยังเฮฮายังสนุกอะไรเงี้ยคือเรามองแล้วว่าอืมถ้าอย่างเงี้ยได้ทำได้
อืม ค่ะ มาถึงนิวคุดึกสุดสัปดาห์ช่วงที่สองเรายังอยู่กับน้องเมย์รัชนก อินทนนท์นะคะ นานๆได้เจอเธอทีต้องคุยกับเธอให้ละเอียดละออเลยทีเดียวนะคะ น้องเมย์กำลังเป็นนักศึกษาอยู่ตอนนี้ที่ไหนคะ
ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็บอกว่าใกล้จบแล้ว
ใช่ค่ะ
แบ่งเวลายังไงเนี่ย ต้องไปเดินทางไปแข่งตลอดอาจารย์ใจดีหรือเปล่าคะ
ก็ก็ใจดีค่ะใจดีทั้งมหาลัยเลยค่ะคือแบบ
<laughs>
สนับสนุนหนูตลอดนะคะแล้วก็
อืม
คือการเป็นนักกีฬาอาชีพจริงๆมันถามว่าถ้าเราจะเรียนควบคู่ไปด้วยกันมันก็ค่อนข้างจะยากอะค่ะคือทางมหาวิทยาลัยก็คอยสนับสนุนแล้วก็พยายามแบบไม่ให้เรามีปัญหา
อืม ค่ะ
หรือว่าส่งผลกระทบกับการฝึกซ้อมเพราะว่า
อืม
ทางมหาวิทยาลัยก็เหมือนอยากจะเห็นเรา ทำเอ่อทำความสุขให้กับคนไทยโดยการแบบ
มากที่สุดอืม
ใช่ค่ะโดยการแบบไปคว้าแชมป์หรือการขึ้นเป็นมือหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็เอาเป็นว่ามหาวิทยาลัยให้กำลังใจ แล้วจะเรียนต่อโทไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ โอ้ยเรียนถึงเอกเลยค่ะ
อ๋อ คือเป็นด็อกเตอร์แน่นอนฝันวาดฝันไว้เรียบร้อยอยากจะกลับมาเป็นอาจารย์สอนบ้างไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อาจารย์สอน
ในเรื่องของการศึกษาที่เราเรียนมาด้านที่เราเรียนมา
ค่ะคือตรงนี้ต้องยอมรับว่าเราก็ยังเอ่อเรื่องการศึกษาอาจจะยังไม่ดีมากแต่ว่าเมย์เองถ้าเราจะต้องเป็น
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเมย์คิดว่าเมย์ก็ต้องเรียนเพิ่ม
เป็นอาจารย์อืม ค่ะ
เพื่อให้ตัวเองเหมาะสมกับหน้าที่ที่เราจะเป็นค่ะ
ค่ะ น้องเมย์ก็ถือว่าเป็นเน็ตไอดอลของคนหนึ่ง เรียกว่าชื่อเสียงดัง แล้วก็มีบรรดาแฟนคลับ แล้วมีจัดอะไรเกี่ยวกับ meeting แฟนคลับเหมือนดาราเขาบ้างไหมคะ
อืม โอ้ยแค่ <laughs> ตัวหนูเองหนูยังไม่ค่อยมีเวลาเลยค่ะแต่ว่าถ้าจริงๆแล้วในความคิดหนูหนูคิดว่าถ้าเราแบบมีแฟนคลับที่คอยติดตามขนาดเนี้ยหนูคิดว่าหนูก็อยากจะมีโอกาสที่แบบคือตรงนี้มันต้องอยู่กับผู้ใหญ่ด้วยที่ผู้ใหญ่ฝ่ายหนูที่เขาจะโอเคเพราะว่าการฝึกซ้อมเรามันก็ต้องต่อเนื่องเพราะว่าโปรแกรมการแข่งขันมันต่อเนื่องค่ะ
<chuckles> อืม อืมอืม ค่ะ
ก็ต้องคุยกันอีกทีค่ะว่าจะจัดได้ไหมค่ะ
จะมีงาน meeting อะไรไหม meet and greet น้องเมย์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
แล้วเราได้ดู feedback ของแฟนคลับเราบ่อยๆไหมแบบดูเองหรือเปล่าหรือมีคนตอบแทนอะไรอย่างเงี้ย เวลาในเพจของเรา
อ๋อถ้าในแฟนเพจในแฟนเพจนะคะก็จะมีมีทั้งหนูแล้วก็มีทั้ง
ค่ะ อืม
ผู้จัดการของหนูแล้วก็จะมีพี่คนหนึ่งที่คอยติดตามข่าวสารคือเขาจะเป็นคนถ่ายรูปในเวลาการฝึกซ้อมอะค่ะก็จะพยายามกระจายข่าวช่วยๆกันเพราะว่า
อืม
เพจหนูคือแบบจะให้หนูดูคนเดียวแล้วก็บอกว่าวันนี้หนูชนะแล้วอะไรอย่างเงี้ยคงจะแบบไม่ไหวถ้าสมมติเวลาหนูแพ้ก็คงจะโดนแบบโดนเละอะค่ะในนั้น
ไม่ไหวหรอก ค่ะ ไม่หรอกวายมีคนให้กำลังใจ
ค่ะแต่ว่าคือตอนนี้ก็ดีโดยการแบบมีมีคนคอยดูแลให้อะค่ะก็ก็โอเคแต่บางบางรูปแล้วก็ถ่ายเองแล้วก็ลงเองบ้างก็มี
อืม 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 ค่ะ น้องเมย์เนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าเป๊ะในหน้าจอตลอด เพราะว่ามีคนจับในเรื่องของการแข่งขันในเรื่องของมอบรางวัล แต่หลังจอมีอะไรที่เราไม่เป๊ะบ้าง อย่างเช่นมีอะไรเปินๆหรือหรือสไตล์เราที่มันดูเออเออแบบทุกคนข้างในส่วนตัวจะรู้กันบ้างมียังไงบ้างคะ
อ๋อค่ะ ทุกคนแบบถ้าไม่รู้จักตัวหนูจริงแล้วเขาจะบอกว่าหนูแบบเป็นคนขรึมเป็นคนอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนเห็นแต่ในหน้าจออะค่ะก็จะแบบดูนิ่งๆดูแบบ
อืม อืม
เป็นคนแบบ พูดว่ายังไงดีคะ <laughs> คือแบบน้องน้องๆอะค่ะที่ยังไม่เคยได้อยู่กับหนู
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็ต้องมานอนกับหนูอะไรเงี้ยเขาแบบเขากลัวเขากลัวมากแบบกลัวพี่เมย์จะแบบขู่เขาหรืออะไรเงี้ย
กูกลัวดุกลัวพี่เมย์จะดุ
แต่เขา ใช่ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วมันตรงกันข้ามเลยคือแบบถ้าหนูแบบได้คุยกับใครทำความรู้จักกับใครคือหนูก็จะแบบ
อืม
ก็คือไม่ไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งก็คือเป็นกันเองกับน้องๆแล้วก็พยายามแบบก็เฮฮาค่ะก็แบบเป็นคนชอบ
ค่ะ อืม
มีความสุขมีความสุขแล้วก็หัวเราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเป็นคนที่เวลาดูซีรีส์ด้วยเหรอเมื่อกี้แผนบอกว่าดูซีรีส์มันติดมากมันจะทำให้เราไม่นอนนี่ดูด้วยเหรอ
<laughs> ตอนนั้นเหรอคะตอนนั้นบางทีแบบเราไปแข่งอะค่ะหนูแบบนอนคนเดียว
อ๋อค่ะ
แล้วแบบเป็นคนกลัวผีอะค่ะแบบเป็นคนกลัวผีแล้วแบบถ้าจะแบบให้หลับตอนที่แบบเรา
<laughs>
ไม่ได้ง่วงอะค่ะมันฝืนใจอะค่ะมันฝืนใจต่อการแบบ
เออ เลยต้องดูซีรีส์
เหงื่อแตกอะไรอย่างเงี้ยบางทีนอนก็เหงื่อแตกก็เลยแบบดูซีรีส์จนแบบ ปวดตาอะไรเงี้ย
อืม
แล้วแบบพอง่วงปุ๊บก็ค่อยนอนบางทีก็
อืม
นอนแบบ ร้องไห้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็มีเพราะว่าหนังมันเศร้า
โอ้โหแสดงว่าเป็นคนอินกับหนังมากเลยเอางี้พระเอกไทยรู้แล้วว่าใครท่านพระเอกซีรีส์จีนที่ชอบใครเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
<laughs> ค่ะ ชอบชอบลีมินโฮค่ะ
อ๋ออืมติดตามตลอดได้อยากเจอเขาไหมถ้าได้ถ้ามีโอกาส
ค่ะ รู้สึกว่าเหมือนเคยเจอครั้งหนึ่งค่ะตอนนั้นหนูไป
จริงเหรอ
จะไปแข่งขันที่ไหนไม่รู้ค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้เหมือนเขามาไทยพอดีแล้วตอนนั้นวันนั้นเขาจะกลับ
อ๋อ
ก็เลยแบบได้ยินก็คือรู้ว่าเหมือนแบบเขาเขาอยู่ในสนามบินเนี่ยแหละค่ะแต่คือหนูก็ไม่ได้แบบ
เออเออเออ
จงใจว่าหนูจะไปเจออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือ
หาเขาเออ
หนูก็พอพอระหว่างที่หนูรอเครื่องหนูก็ ไปที่เล้าเล้าไปที่เล้าอะค่ะก็แบบไปหาอะไรกินเสร็จ
อ่าฮะ ค่ะ
ก็แบบได้ยินเสียง ผู้หญิงอะพวกพวกแฟนคลับอะค่ะก็
กรีดกรีดกันอยู่
ก็กรี๊ดกรี๊ดจนแบบเรารู้แล้วก็เลยแบบ
อืม
ก็มองไปทีเขาใส่แว่นมาอะไรเงี้ยก็แบบมองแบบถือถืออาหารแบบมองตามองตามเลยค่ะ
ตะลึงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะคือแบบเราไม่คิดว่าเราจะได้มีโอกาสเจออะค่ะ
อืมอ่ะเราไม่ได้เข้าไปทักเขาเหรอะคะ
โอกาสล้อมรอบเลย
<laughs> แล้วตัวจริงกับในซีรีส์เป็นยังไงบ้างต่างกันไหม
<laughs> ไม่ต่างค่ะคือก็รอค่ะคือแบบมันเป๊ะอยู่แล้วอะค่ะ
ไม่ต่างเลยอืม อืม ค่ะค่ะนอกจากเรื่องของกลัวผีก็มีละอ่ะทีนี้กลัวอะไรอีกไหมในชีวิตของน้องเมย์
ก็ถ้าเป็นพวกสัตว์อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นกลัวพวกสัตว์เลื้อยคลานค่ะ
อืม อืมธุรกิจในอนาคตที่เราพูดถึง หลังจากที่เรียกว่าทุกอย่างประสบความสำเร็จละอะไรก็ได้หมดละเราอยากทำธุรกิจส่วนตัวละตอนนี้เราอยากทำอะไรถ้าคิดไว้
ยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นนะคะคือมันก็ต้องอยู่ที่ว่าเราคบใคร
อืม อืม
แล้วเราสามารถมีทรัพย์กำลังอะไรยังไงคือตรงนี้มันก็ต้องปรึกษาผู้ใหญ่แล้วก็ตัวเมย์เองเมย์ก็ต้องหาคนที่ไว้วางใจได้ค่ะเพราะว่าธุรกิจบางทีแล้วมันก็ถือว่าเป็นการที่จะต้องทำอะไรเสี่ยง
อืม อืม อืม
ค่ะเพราะว่า คิดว่าถ้ามันทำดีแล้วมันได้ดีก็โอเคอะค่ะ
อยากจะบอกอะไรถึงเด็กไทยปัจจุบันที่เรียกว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะนอกกรอบไปบ้าง คิดอะไรแปลกๆ แล้วก็แล้วก็มองใช้ชีวิตผิดเพี้ยนไป เรื่องของยาเสพติดเรื่องของปัญหาอาชญากรรมที่บางส่วนก็จะเป็นเด็กเยาวชนไทย น้องอยากเตือนสติอะไรพวกเขาไหมคะว่าถึงแม้เอ่อเราจะเหมือนกับเราคนหนึงก็เป็นคนที่ไม่ได้มีเวลามาก แต่ว่าเราก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้เนี่ยอยากให้น้องเมย์เตือนสติเด็กไทยสักนิดนึงในเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะคือจริงๆแล้วเมย์ก็ไม่ได้แบบอยู่ในครอบครัวที่ร่ำรวยแล้วก็ เอ่อพ่อแม่ก็ไม่ได้แบบมีการศึกษาที่ถือว่าแบบมียศมีอะไรขนาดนั้นนะคะคือพ่อแม่ก็สามารถเลี้ยงดูเราได้แล้วตัวเมย์เองเมย์ก็รู้ตัวเองว่าเราเรามีความฝันของเราเราอยากทำหน้าที่ของเราแล้วและเราเองก็อย่าทำให้พ่อแม่เสียใจค่ะเมย์ก็เลยรู้สึกว่าเราสามารถเลี้ยงดูพ่อแม่ได้แล้วก็โดยการที่แบบเราไม่ทำให้พ่อแม่เสียใจจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องเก่งหรือว่าต้องมาเล่นกีฬาทุกทุกคนนะคะแต่เมย์คิดว่าทุกคนแค่เป็นเด็กดีของพ่อแม่ค่ะแค่นั้นพ่อแม่ก็ภูมิใจแล้วค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อยากให้น้องเมย์ได้ขอบคุณสิ่งที่กับคนที่น้องเมย์อยากขอบคุณผ่านรายการนิวข่าวดึกของเราได้เลยค่ะค่ะ ก็
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณทางสปอนเซอร์ค่ะที่คอยส่งเมย์ไปแข่งขันต่างประเทศจนทำให้เมย์ได้เอ่อติดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็ทำให้แบบคนไทยได้ติดตามผลงานของเมย์แล้วก็คอยให้กำลังใจจนเมย์ก็รู้สึกว่าแบบดีใจค่ะที่มีแฟนกีฬาชาวไทยให้กำลังใจเยอะขนาดนี้ค่ะเพราะว่ากีฬาแบดมินตันอาจจะไม่ได้ดังมากแต่ว่าตอนนี้ถือว่าเป็นกีฬาที่ fever มากขึ้นเลยทำให้แบบสนามแต่ละแต่ละคอร์ตอะไรเงี้ยก็อาจจะเต็มบ้างค่ะก็รู้สึกว่าดีใจค่ะที่มีคนหันมาเล่นกีฬาค่ะก็อยากให้ทุกคนออกกำลังกายกันเยอะๆค่ะก็ระหว่างนี้ก็อยากให้ทุกคนคอยให้กำลังใจเมย์ก่อนที่จะถึงกีฬาโอลิมปิกค่ะแต่ว่ากีฬาโอลิมปิกก็อย่าลืมให้กำลังใจนะคะ
ค่ะ อืม แน่นอนว่าชาวไทยทุกคนให้กำลังใจน้องเมย์นะคะ พวกพี่ยังไปเล่นแบดมินตันกันเองเลยค่ะ เพราะมีน้องเมย์นี่เป็นแรงบันดาลใจ
<laughs> ค่ะ
อีกคำถามหนึ่งลืมไปเลยว่าอยากจับไมค์เป็นศิลปินร้องเพลงบ้างไหม
โอ้ยไม่ดีค่ะ <laughs> อย่าเลยค่ะ
<laughs> แต่มีไอดอลเป็นศิลปินบ้างไหมคะที่แบบปลื้มๆอยู่
ไม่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 มีขนาดแบบปลื้มขนาดแบบบ้าอะไรขนาดนั้นค่ะคือฟังได้หมดค่ะเพราะว่าแต่ละเพลงของเขามันก็มีเสน่ห์ของแต่ละเพลงค่ะคือทุกคนพี่ๆทุกคนนักนักร้องไทยหนูคิดว่าก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่แล้วค่ะ
อืม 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 อยากฟังเสียงน้องเมย์ร้องเพลงนิดนึงได้ไหม
อย่าเลยค่ะ
<laughs> ไม่มีเพลงโปรดเลยเหรอคะแบบแบบอยู่ในห้องน้ำร้องเพลงฉันอยากจะเต้นอะไรอย่างงี้ไม่มีเลยเหรอ
<laughs> ไม่มีเลยค่ะตอนนี้
<laughs> เอาสักเอาสักนิดนึงได้ไหม
<laughs> ตอนนี้อะคะฝึกของพี่พลอยชมพูค่ะ
เออ อ๋ออ่าเลยรู้เลยว่าเพลงไหนเอาเลยเอาเลย
<laughs> ร้องได้แต่ท่อนฮุก อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำแค่นี้ละค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะโอ้โหวันนี้ได้ยินนี่เป็นพลอยชมเมย์แล้วไม่ใช่พลอยชมพูแล้วล่ะค่ะขอบคุณน้องเมย์มากๆเลยนะคะค่ะที่ได้ให้นิวข่าวดึกของเรามาสัมภาษณ์กันนะคะแล้วก็ขออวยพรให้ทุกทัวร์นาเมนต์ของการแข่งขันน้องเมย์ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะโอลิมปิกที่เป็นตัวแทนของไทยของเราด้วยนะคะและนี่ก็คือน้องเมย์รัชนกอินทนนท์กับนิวข่าวดึกของเราในวันนี้ทั้งสองคนนะคะน้องเมย์แล้วก็ดิฉันสตกมลลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ